จ้า
ดูสิ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนงพัฒน์ตันชัย ชื่อเล่นชื่อน้อง Salmon อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองโรงเรียนแคนโยกโคเครับ จะมาฝึกภาษาอังกฤษให้แม่ฟังครับ R A R M arm แขนขอแอนอแขน C H W E K cheek แก้มก L มแก้มไม่โทแก้ม C H I N chin คางคองอคาง R A E R E A R ear หูหอหู E Y E eye ตาต่ออาตา F I N G E R finger นิ้วมือนออีกวันหนึ่งไม่ทนนิ้วมออือมือนิ้วมือ F W O T foot เท้าทอเอาเท้าไม่โทเท้า H A N D hand มือมออือมือ H E A D head ศีรษะสออีสีสอสะศีรษะ H A
เจ
I R hair hair ผมผอโอผม K N W E knee หัวเข่าหอหัวขอเข่าไม่เอเข่าหัวเข่า L L E G leg ขาขอขา M O U T H mouth ปากมบออากปาก N E C K neck
ไหน
neck เอ
อะไร คอ
คอ
อ
ขออคอ N O S E nose จมูกจอเอจะจมอูกจมูก